สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่รายการเล่นอย่างเป็ด แล้ววันนี้เราก็มากับ combo บัลดัมและลัมเบอร์ เดี๋ยวผมฝังแล้วผมก็เข้าไปงัดมัน พอจังหวะที่งัดเนี่ยผมจะให้ลัมเบอร์เนี่ยทุบกลับหลังไปอีกทีหนึ่งคุณด้วยงัดมา
จะทุบยังไงแล้ว <laughs> มันจะทุบยังไงโอ้
เราต้องทำได้ซ้อมซ้อมซ้อมคิกซี่นี่แหละ
เออสองก็อีกที
คุณด้วย
เนี่ย
ฝังแม่งเลยแล้วกัน คุณด้วยผมฝังมาแล้ว
ทุบกำลังเข้า คุณงัด
งัดมาทุบ
ทุบ
ไงต่อกูตาย
เนี่ย
เพื่ออะไรวะเนี่ย แล้วตอนนี้ครับเล่นอย่างเป็ดนะครับผมก็จะมารีเมครายการใหม่ครับทุกทีเล่นอย่างเป็ดเราจะเป็นแบบสอนความรู้ใช่ไหมสอนวิธีการเล่นแบบสไตล์ผมใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าทุกท่านอยากดูความรู้อยากดูการเก่งๆเนี่ยไปดูช่องอื่นเพราะว่าจากนี้ช่องผมจะเอา combo แปลกๆเอามาลองเล่นให้เพื่อนๆดูมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเอาไปเล่นแล้วเนี่ยเป็นยังไงติดตามรับชมได้ในรายการเล่นอย่างเป็ดนะครับแล้ววันนี้เราก็มากับ combo บัลดัมและลัมเบอร์ ไอเดียของ combo บัลดัมลัมเบอร์เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมฝังแล้วผมก็เข้าไปงัดมันพอจังหวะที่งัดเนี่ยผมจะให้ลัมเบอร์เนี่ยทุบกลับหลังไปอีกทีหนึ่ง ดูแล้วใช้งานยากเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าในเกมจะเป็นยังไงจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับยังไงก็ไปดูกัน งัดแล้วก็ทุบ เล็งดีๆนะคุณอุ้ยเล็งดีๆนะ
โอ้ย skill ทุบนี่ลำบากมากมันสั้นช่วงมันสั้นมาก
คุณอุ้ยงัดมา
จะทุบยังไงแล้ว <laughs> มันจะทุบยังไงโอ้ จังหวะเอา
คุณต้องยืนติดผมเลยว่ะ
เออช่วงจังหวะมันสั้นมากอะ
เราต้องทำได้ซ้อมซ้อมซ้อมคิกซี่นี่แหละ
เออสองก็อีกที
คุณอุ้ย
เนี่ย
นี่กูเสียปีกเลยเนี่ย มันต้องได้แหละวันนี้มันต้องได้วันนี้มัน
เฮ้ยไม่ เออวันนี้ต้องได้อะเอาให้ได้อะไม่ได้กูไม่ยอมไม่ยอม เดี๋ยว5 วิ สี่
ไอผมมีฝังว่าผมฝังก่อนแล้วกันลองโอ้ลึกเกินเฮ้ยได้สองตัวได้สองตัวอุ้ยไม่ได้ว่ะผมงัดมีหน้าได้ปะ
สาม โอ้โหมันลองอะไรตรงนี้เนี่ย งัดดิงัดดิงัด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 
เดี๋ยวไม่ถึงโอ้ยไม่ได้โอ้ยแม่งโถมหนีก่อนหนีตายหนีตาย
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่ไหวแล้ว
อุ้ยมันเอาเยอะมันเอาเยอะคุณด้วยมันเอาเยอะเอาเยอะเหรอเอาเยอะเหร่อเอ้ยตรงกลางคุณด้วย
นี่แน นี่แน่ นี่แน่ นี่
คุณด้วยพร้อมผมนะ
เอา
ไกลเกินอ่ะมันไม่มีใครโง่โดนแบบง่ายๆ
พระเอกมาจนได้
เฮ้ยโดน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 งัด
อุ้ยมาแล้ว งัด พัก เอ้ยได้
ทุบ เอาจน
คุณอุ้ยรู้ว่าจริงๆมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะเว้ย
คือ
ผมฟังแล้วคุณยก แค่นี้โคตรอิมแพกแล้ว
อ๋อใช่ง่ายกว่านี้เยอะ เราทำให้มันยากทำไมเนี่ย
เอาคอมโบมาตรฐานคุณอุ้ย ฝังปับ อ้าวไม่รอผมฝังก็ล่ะงัดแม่งออกก่อนแล้วกัน
อุ้ยตาย โอ้เยอะเยอะ
ผมได้ตัวหนึ่งผมได้ตัวหนึ่ง
เยอะเยอะมากเยอะมากมาก
ผมไม่จะตายไม่ตายคุณอุ้ย
อุ้ยอุ้ยใบแม่งเลือดเหลือศูนย์
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แต่แม่งไม่ตาย
ปึ๊บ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 เลียอยู่เน้นเลีย
เออ เออ
เน้นเลีย
เออ
เลียโอ้ยโอ้ยมันแรงมันแรงโอ้ยเจ็บ
ผมรู้สึกเหมือนคุณเก็บตะแตกให้มีแน่
ไปไกลๆ ไม่เอือ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนเอาอ่ะ เฮ้ย ใบเอาเปล่าใบเอาเปล่า
เฮ้ยยังไงวะ
ฝังแม่งก่อนตัวเนี้ย
เฮ้ย
ฝังปั๊บเดี๋ยวงัดก่อนงัด3 2 1งัดปั๊บทุบอยู่ไหนทุบ
ลบ <laughs> ลงไปนู่นเลยแล้วมันจะช่วยได้ไหมเนี่ยไม่ตายด้วย
โอ้ยโอ้ยเลือดแม่งเด้ง งัดต่อ
เออ
คุณอุ้ยเราทำสำเร็จแล้วเราทำสำเร็จแล้ว ถามจริงๆนะทำไปเพื่ออะไรวะ
เออ นั่นน่ะสิ เน้นความมัน มีคนที่หยุดมันได้เลยนะมาเลย
งัดมับคุยกับมันอยู่ คุยอยู่ทำไมอ่ะ
คุยไงคุยคุย
คุยอยู่เอาไม่ลากมา รออะไรวะ
คุยได้ไหม เออ เออ เอายกแม่งยกไม่โดน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฝังแม่งเลยแล้วกัน คุณด้วยผมฝังมาแล้ว
คลิปกำลังเข้า คุณงัด
งัดมา ทุบ
ทุบ
ไงต่อกูตาย
<laughs> คุ้มไหมนี่
ทำไปเพื่อ
โอ้ยไบ
อะไรวะเนี่ย มาผมว่าเราต้องมาปกป้องลาวิวหน่อยแล้ววะลาวิวผมไม่ได้ยิงเลยวะ10 วิ10 วิผมมีอติเดี๋ยวเราฝังแล้วยกเดี๋ยวฝังยกแบบง่ายๆก่อน
มาฟังยก
ฝังยกแบบง่ายๆเอ้ยตัวนี้แม่งอะไรวะมึงทำไมวะ คำผลักแม่งเข้าไปเด้คำเดี๋ยวก่อนฝังม้าให้ฝังม้าให้เอ้ยม้าโดนฝังม้าโดน
หายมาหาย
ชึบ อ้าวเรียบร้อยอย่างงี้เรียบร้อย
โอ้
ยืนนัวยืนนัวยังไงเอ้ยอยู่บนฝูงด้วย
วิ่งหาเลยไม่มีม้าไหมอ่ะ
โอ้ยมันสวนแครี่ผม
เออ
<laughs> ม้าบอกม้าผมคิดในใจเป็นเหี้ยอะไร ไอ้ผมมี
ตันแล้วตันแล้ว
มาเข้าให้อุ้ยไม่ถึงแต่ว่าเลียเน้นเลีย
ตายอยู่
เอาฝังต่อ
อืม เดี๋ยวพักเดี๋ยวพักเอามาเอ้ยหายไปไหนแล้วมาหาย
อะ ไรวะเนี่ยบัว หมาอยู่ในฝัง แม่งแล้วแม่งไม่ตายด้วย
ออกไป
โอ้ยงัดแป๊บโอ้ยงัดไม่ถึง ทุลักทุเลชิบหาย
<laughs> สองโลม
มา
ครับเป็นไงเป็นการ
ไอผมฝั่งมีหน้าว่ะ
โอ้โหคุณอยู่ลึกมาก
ก็มาดิมาเร็วโอ้มาเร็วยิงไกลๆใครไกลๆเออใครไกลๆใครไกลๆเออ ไอผมมีฟิกงัดผมมีฟิกงัด
เฮ้ยเฮ้ยตรงกลางเป็นไง
โอ้ยแม่งแรงชิบหายโอ้ยแม่งแรงโก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
เหี้ยแต่ละ skill ยัดใส่หน้า
ไอไอมังกรม่วงก็แรงเหมือนกันนะ
เนี่ยต้องปกป้องให้ carry ได้ยิงเฮ้ยเดี๋ยวคุณมันมา
มันเห็นคุณนะเนี่ย คุณอยา
เออว่ะไอ้ไบค์มันถ้าไอ้นี่บนหัวมันเห็นนี่ว่า
เออ โดนไหม
เฮ้ยโดนนะเนี่ย
โดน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 ลากมันมา
มับเออสุดยอดหนึ่งตัว
หักต่อ
เออ เฮ้ยผมไปฝังก่อนผมฝัง อุ้ยเฮ้ยติดนั้นคุณยกได้ป่ะยกมียกป่ะมียกป่ะ
เฮ้ยโอ้โหตี เอ้าติดใครอะ ยก
ยกไปไหนมึงไปไหนงัดมา
ผาก
นัวนัวกันอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
โอ้ย carry กูโดนอยู่
เฮ้ย โอ้ม้ามึงเกินไปพลังม้า
นี่งัดมีป่ะมีอะไรป่ะ
อุ้ยไม่ได้
มียกป่ะมีอะไรป่ะยกอ่ะยกอ่ะนัวนัวเออมึง
มียก มียก
carry เรายังไงอ่ะเออ carry เรายังไงเออ
เออเออเอาดิเออหมดตีสักทีไอ้แม่ยก
ตามแม่งกันเองอยู่สองคนนี่นะ
โอ้ damage เยอะมากมั้ง
ไอ้คุณอุ้ยผมมีฝัง
อืม ฝั่งแล้วก็ฝั่ง
เอาฝังมาแล้วฝังคุณมียกป่ะยกมันนี่ยกมันยกมันยกมันยก
รอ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 ยก ยก
เออแรงชิบหายแรงอยู่นะแรงมากแรงมาก
เออ กีบเข้ากีบเข้าตีป้อมตีป้อม โอ้ยไม่ไหวแล้ว
กลับบ้านแล้วไม่ไหว
เออโอ้
โอ้ยชื่อคุณ damage คุณแรงนะ ไอ้ท่านตีอ่ะ เอาเนี่ยหนังสือ
มันสมควรไหมแล้วว่ามันไม่สมควร
ฝั งแล้ว3 2 1งัดแม่งบังอีกเออไม่ไรเลียให้เอ
ยก ยก ล้างล้างล้าง
อยืนนัวยืนนัว
เออเออเออ ไปไปมามาเริ่มดีขึ้นแล้วป่ะ
เริ่มดูดีเริ่มดูดีจากกระเลวกระลาดเริ่มดูดีแล้ว
เออเริ่ม เอ้ยดาร์ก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 
มาเดี๋ยววะมาเดี๋ยวไปเราสองตัวชน สวัสดีไบค์เออว่าไงไบค์ ว่าไงไบค์ไบค์ครึ่งหลอดวะเฮียโดนงัดที่ครึ่งหลอดวะ ไกลเกิน นี่ไปโดนนะโดนนะไปปั๊บ
วิโดนนั่นแหละ
กูฝังแป๊บ
รอเลยกูรอเลย
ฝังละ ยกเลยยกเลยยกมัน
ยก
เออมาเหรอจะทำอะไรเพื่อนกู
เรื่องจริง ไป
เดี๋ยวก่อนกูดูโอบกันโอบอยู่ตรงไหนวะ
โอ้ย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 มันฟรีโอ้โหเอวสอง
อุ้ยแม่งปั่นอุ้ยแม่งปั่น งัดตัวนี้เออ หมดตี
หมดตี
<laughs> จบแม่งเลยแล้วกัน
เอ้ยเย้
เย้
ทุลักทุเลชิบหาย
และนี่ครับคือรายการเล่นอย่างเป็ดนะครับกับ combo บัลดัมลัมเบอร์นะครับมีล็อกซี่ด้วย เรามาสรุป combo นี้กันไออันแรกที่เราจะงัดแล้วผลักทำยากมากไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ combo ulti ผมว่า
อืม
work นะฝั่งเรายกอ่ะ
ปฏิยกอ่ะ
เอ้ยแม่ง work แม่ง
อัน
work แม่ง work อันนี้ work ผมว่า combo เนี้ยเอาไปเล่นได้
โอ้โหแนะนำด้วย
คลิปหน้านะเพื่อนๆอยากจะให้ผมครับเอา combo แปลกๆอะไรมาเล่นอีกนะฮะคอมเมนต์แนะนำไว้ที่ด้านล่างครับเดี๋ยวผมจะหยิบ combo ของเพื่อนๆมาพิสูจน์ให้ดูว่าทำได้จริงหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากเล่นอย่างเป็ด EP หน้าด้วยนะครับ แต่ทุลักทุเลชิบหายเลย
เออยังลำบากเกิน